สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเห็ดเข็มทองทอดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ
เห็ดเข็มทองนะคะ เราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หั่นให้หมดเลยนะคะ ค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่จานพักเอาไว้ก่อนนะคะ ค่ะ แครอทนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็จะนำมาหั่นบางๆแบบนี้นะคะ หั่นบางๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่น นำมาซอย เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ค่ะ เราซอยเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้อีกนะคะ ให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ต้นหอมนะคะ ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ เราก็นำมาซอยนะคะ ซอยได้ตามปกติได้เลยนะคะ ต้นหอม ค่ะ ตักใส่จานนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ ก็นำเห็ดแล้วก็แครอทนะคะ อ่า เนื้อหมู สามร้อย กรัมนะคะ ค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ค่ะ ต้นหอมที่เราหั่นเมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ค่ะ น้ำตาล ค่ะ แล้วก็ขิงสับนะคะ ค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ค่ะ แล้วก็ น้ำมันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะคลุกส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะ ถ้ามันรู้สึกว่ามัน อ่า หนืดไปนะคะ เราสามารถผสมน้ำได้เล็กน้อยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปั้นนะคะ ปั้นเห็ดเข็มทองลงทอดได้เลยนะคะ ค่ะ วิธีการปั้นของเราก็คล้ายๆปั้นลูกชิ้นนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะทอดให้สุกเหลืองนะคะ ค่ะ สุกได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำเห็ดเข็มทองทอดแบบง่ายๆเลยนะคะ